สวัสดีครับ มื้อนี้ ผมสิพามารู้จักอันยาสมุนไพร สำหรับคุณผู้ชายนะครับเด้อ สำหรับคุณผู้ชายวัยทองครับให้แข็งปังแข็งปังครับ
โอ้ยแต่สะออดเนี่ยมันคือสมุนไพรหยัง
เสี้ยวเครือครับเสี้ยวเครือแดงครับ
เป็นเสี้ยวแดงเด้อคุณผู้ชมเด้อเป็นหยังคือฮ้องเสี้ยวแดงสังเกตเบิ่งดอกบ่
ครับผม ดอกสีแดงครับมันจะมีเสี้ยวขาวเสี้ยวแดงครับอันนี้เสี้ยวแดงครับดอกสีแดง เสี้ยวขาวดอกสีขาวครับ เป็นไม้ประดับก็สวยครับ อันนี้เป็นยา บำรุงกำลังท่านชายนะครับเด้อสำหรับผู้ชายใบทองครับ
สังเกตเด้อพี่น้องใบมันสิเป็นคือปีกผีเสื้อนี่เด้อพี่น้องเด้อ
ครับผีเสื้อตัวหรือว่าตัวเจ้าสู่นะครับนี่ปีกมันคือกันเลยครับ
ใส่หากมันเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ใส่ต้นมันเด้อ
ครับ
ขุดหากมันเด้อ
ใส่รากอันมาต้มน้ำดื่มนะครับเด้อ บำรุงกำลังท่านชาย ให้แข็งปังแข็งปังครับ สำหรับผู้ชายใบทองเหมาะมากๆเลยครับ เป็นยาบำรุงอย่างดีครับ ให้แข็งแรง ทนและกระสู่ครับ และแก้ปากเปื่อยปากนกกระจอกครับ นี่ครับ ปีกคือ ใบคือปีกผีเสื้อตัวเจ้าสู่เลยนะครับเด้อนี่เด้อ ใส่รากเพิ่นอันนี้ตัวนี้ประมาณยาว
ไฟมันใหม่เนาะ
ครับผม
มันหาควันขึ้น
ยาวได้ประมาณ10 เมตรพุ่นละครับเป็นไม้ประดับก็ดีครับ
แต่มันคนละโตแล้วกับเสี้ยวสมเสี้ยวเสี้ยวใหญ่นะ
ครับ
พี่น้องเบิ่งแค่ดอกก็ฮู้แล้ว เนี่ยดอกมันเป็นสีแดงเลย
ครับดอกสวย คล้ายๆดอกยานางแดงเนาะ แต่นี่เป็นเสี้ยวแดงครับ
แล้วก็ยังมีสรรพคุณอื่นอยู่เด้อพี่น้องเด้อแก้ปากเปื่อยปากเป็นแผลปากนกกระจอกได้เบิดเลยเด้อนี่
ครับ แต่เหมาะสำหรับท่านชายโดยตรงเลยครับให้
จ้า
แข็งสู้ไม้สู้มือครับ
เนี่ยอันนี้ต้นน้อยๆมัน สูงไม้สูงมือนะ
อันนี้มันโดนไฟใหม่ครับมันขึ้นมาใหม่ครับ
ขุดเอาเลยพี่น้องขุดเอาหากมัน
ครับ
ไปต้ม
อยู่ในจังหวัดนครพนมครับอันนี้มันจะ หาได้ง่ายครับ
แถวบ้านเรายังสมบูรณ์อยู่เนาะ
ครับผม เป็นไม้ประดับก็สวยครับ แก้ปากเปื่อย ใส่รากต้มน้ำดื่มครับแก้ปากนกกระจอกเทศครับ
ปากนกกระจอก
ปากนกกระจอกครับ <laughs> ไม่นกกระจอกเทศนะครับ
มันเป็นนกกระจอกเทศเด้อพี่น้อง <laughs> มันฮอดเนาะให้อภัยแน่เด้อ
เบ้าผิดครับมันฮ้อน ฮ้อนครับพี่น้อง
ฮอดคักฮอดแน่พี่น้องเอ้ยจักแมงวีอีก
ดอกสวยครับอันนี้มันขึ้นมาใหม่ดอกสวยดอกสีแดง
ดอกสวยงามอีหลี พุดา สังเกตดอกมันเด้อพี่น้องเด้อถ้าเขาไปเห็นในป่าเด้อ หนุ่มๆผู้ชายท่านใดไปเห็นน่ะขุดมาโลดพี่น้องแต่ก็อย่าขุดเบิดเด้อไว้เฮ็ดแนวแน่
ครับ
ถ้ามันอยู่ข้างๆกันจะสิก็ขุดเอาแค่ต้นเดียวก็พอแล้ว
ครับ
อย่าขุดเอาเบิด
คุณปลูกเป็นไม้ประดับก็สวย อันเสี้ยวแดงในภาษากลางนะครับเด้อภาษาอีสานคือผู้เฒ่าล้มลุกครับ
มาดาม อ๋อมาดามซิมมึงดูมันสมคือกันบ่คือสมเสี่ยวบ่ มีเปรี้ยวบ่
จืดครับ
จืดเนาะ
ครับ
ถ้าส้มเสี้ยวมันสิเปรี้ยวเด้อพี่น้อง รสชาติมันสิส้มๆ
จืดครับคิดว่ากินได้ครับ เพราะมันจืดครับใบมันจืดรสชาติจืดครับ ผู้เฒ่าล้มลุกนะครับภาษาอีสานเฮาครับ ผู้เฒ่าล้มลุก ภาษากลางนะผู้เฒ่าล้มลุกเนาะมันหลายสื่อหลายภาษาหลายท้องถิ่นครับ
แน่ ก็มีสองชื่อเนาะ
ครับผมเป็นยาบำรุงกำลังท่านใช้โดยตรงครับเด้อ
เสี้ยวแดง
ให้แข็งไส้แข็งขวาเงือกไส้เงือกขวาครับ
อ๋อ
ใส่รากมันครับ
อึดทนนำเด้อพี่น้องเด้
ครับผม
อ นะ พี่น้องเป็นจังใดแน่เนาะผู้ใดเบื้องต้นมัน ต้นย่างสวยเลย กะฝากไว้ในเด้อจ้าแม่นไผเห็นอยู่ในป่าในดงกะขุดเอามาแต่อย่าไปขุดเบิดเด้อเสียดายมัน ให้มันเฮ็ดแนวเฮ็ดเสื้อมันไว้
ครับมันหายากแล้วครับเป็นพืชหายากแล้ว
ผู้ชายผู้ท่านใดอยากแข็งอยากทนอยากอึดขุดมาเลยพี่น้องเอามาต้มกินเด้ออันนี้เป็นสมุนไพรอย่างดีบ่มีข้อห้ามจ้าบ่มีผลข้างเคียงสามารถกินได้เลย
ครับ ต้นสวยใบสวยครับอนุรักษ์นะครับเด้อเป็นไม้ซุ้มประดับไปสวยครับ
โอเค
ขอบคุณนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งครับ
ฝากไว้ในเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ